ถ่ายเองเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ วันนี้เรามีอะไร OSUKA แม่ใช้ดี เมื่อกี้ลองตัดแค่อันเดียวเอง ดู เครื่องตัดไม้ของ OSUKA นี่เมื่อกี้ลองตัดนี้ก้านนี้ ไงหนึ่งก้านสุดยอด แล้วก็มีอันนี้ด้วย ช่างโจ้เอาให้ดูที่ยาวขนาดไหน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นไม้ให้ดูกัน
มันมีสปริงดึงกลับเลย
สปริงดึงเหรอ
ประมาณนี้
โฆษณาบอก4 เมตร นี่นะขึ้นมาอีก โอ้ตัดสายไฟไงวะ
ตัดสายไฟ
เออ นี่ เดี๋ยวเราตัดนี้ให้ดูกัน นะ ไปดู เฮ้ย กิ่งนี้นะ นี่นะ เป็นไง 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 เกือบใส่ตัวเองเลย โอ้ ดูนี้นะครับ นี่ความหนานะ ไงสุดยอด OSUKA มันเป็นไง โจมาช่วยดึงหน่อยนี่ พอดีมัน เราอยู่ตรงศาลพระภูมิ แต่ก็เดินเราจะตัดไอ้ที่มันรกๆออกไปนะครับ OSUKA ดึงอันนี้ออกไปให้หน่อยเนี่ย เอามาทดลองเอาการสั้นๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเราถอดท่อนนี้ใส่แบตเตอรี่แล้วก็ ต่อมันยาวขึ้นนะครับ เราจะได้ไม่โดน ทับไม่โดนทับ อ่ะอันนี้ ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับแล้วก็ใส่ จากช่างโจใส่ ดึงเลยให้กึบกึบ อ่ะแบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่ ไหน นี่ อ่ะช่างโจใส่ อ่ะ ตรงนะ อ่ะถ่ายละ นี่ มี safety ตรงนี้เข้ามาดูใกล้ๆก่อน มันจะมีตรงนี้นะ มันต้องกดตรงนี้ก่อนแล้วก็ เครื่องจะทำงานตัวนี้ปุ่มอะไรเนี่ย อ๋อปุ่มบิดซ้ายขวาแน่ นี่อย่างนี้ได้ เอาแบบว่าเราถนัดตรงไหนแบบไหนนะ เอาสั้นๆก่อน เดี๋ยวนะ เอาการเล็กๆก่อนเดี๋ยวมันจะหนักเกินไป โอ้ โอ้โห นี่ได้เกิดเป็นการใหญ่นี่สารพังนะเนี่ย สารพังเอาทีละก้านดิยอด เอาไปก่อน ยอด มันวะ รู้สึกมัน เป็นไง มีก้านใหญ่นะเนี่ยใช่ไหม ซูมไหม เห็นไม่เห็น มันเหนียวมันตรงนี้มันเหนียว อ๋อเปลือกมัน
เปลือกมัน
ไปดึงออกก่อน ดึงออกดึงออก ทันนี่ มีเถาวัลย์ด้วยนี่ว่า
ระวัง
เอาพอก่อน <laughs> ผู้ช่วย <laughs> โล่งเลย สนุกเห็นตัดสนุกก็เลยมาตัดด้วย ไง กดลงเลยกด หลุดแล้วแต่มันค้ำตัวนู้นอยู่ นี่ไงครับผลงาน <laughs> OSUKA เรียบร้อย แป๊บเดียวเองใช้เวลาแป๊บเดียว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง